ปาฏิโมกข์อุโบสถที่
ร้อยยี่สิบสาม
เจ็ดของฤดูหนาว พระ
เท่าไหร่
ลงปาฏิโมกข์ร้อยยี่สิบสาม รูป
ร้อยยี่สิบสาม ยี่สิบสาม โยสุทธราชตังภิกขุ แต่ เงินเงินมันหลอก เชิงหน้าผมเนาะ ประหยัดไป
ขอ ขอโอกาส
ไม่รู้
ขอโอกาส พระเถรานุเถระและเพื่อนสาธมิกทุกรูป วันนี้เป็นวันทำอุโบสถ ตรงกับวันแรมสิบสี่ค่ำเดือนสาม ฤดูนี้เป็นฤดูหนาวมีแปดอุโบสถ ล่วงแล้วหนึ่ง ปัจจุบันหนึ่ง ยังไม่มาอีกหนึ่งอุโบสถ กระผมพระพันธวัฒน์รัตนปัญโย พรรษาสอง อุปสมบทเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับฉันทานุญาตให้แสดงพระปาฏิโมกข์ พระภิกษุที่มาประชุมกันในวันนี้ มีทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม รูป พระภิกษุรูปใดที่มีพรรษามากกว่าสองให้รับว่าเอวังอาวุโส พระภิกษุรูปใดที่มีพรรษาน้อยกว่าให้รับว่าเอวังภันเต เมื่อความพรั่งพร้อมถึงที่สุดแล้ว กับผมจะได้บอกอุปกรณ์อุปกิจ และสวดตั้งยติสภาคาบัติและทำการแสดงพระปาฏิโมกข์เป็นภาษาบาลีเป็นลำดับสืบต่อไป อุโปสถกรณโตปุเพนววิทังปุพกิจจังกาตตังโหติตันฐานะสัมมัชฌานันจะตถาปฏิปุชฌานันจะอาสนะปัญญาปนันจะปานิยปริโภชนียุปัฏฐปนันจะฉันทารหานังภิกขุนังฉันทาหาระนันจะเตสันเดวะอากตุโปสถานังปาริสุทธิยาติอาหาระนันจะอุตุขานันจะภิกขุขณนาจะภิกขุนีนโมวาโทจาติตถาปุริเมสุจตุสุกิจเจสุปฏิปกิจจังอิทานิสุริยาโลกัสสะติตายะนัตถิอปารานิตีนิภิกขูนังวัตตังชานันเตหิอารามิเกหิปิภิกขุหิปิกตานิปรินิติตานิโหนติจันทาหารณปาริสุทธิอาหารนานิปานะอิมิสังสีมายังหัตตปาสังวิชาหิตวานิสินานังภิกขูนังอภาวโตนัตถิ อุตุขานังนามะเอตกังอติกันตังเอตกังอวสิทันติเอวังอุตุอาจิคานังอุตุนิทัปปนัสสาสะเนเหมันตะกิมหวสานานังวเสนตินิโหนติฉันทาหารณปะ อายังเหมันตตุอาสมิจะอุตุมหิอัฏฐอุโปสถาอิมินาปักเขนะเอโกอุโปสโถสัมปโตชาอุโปสถาอติกตาเอโกอุโปสโถอวสิโถ อิติเอวังสัพเพหิอายสมันเตหิอุตุขานังทาเรตพัง
เอวังอาวุโส
ฉันทาหารณปะ ภิกขุขณนานามะอิมัสมิงอุโปสถเคอุโปสถถายะสันนิปติตาภิกขุเอตกาติภิกขุนังขณนาอิมัสมิปนะอุโปสถเค เตวีสัตยุตตระภิกขุสันนิปติตาโหติอิติเอวังสัพเพหิอายสมันเตหิภิกขุขณนาติทาเรตพา
เอวังอาวุโส
ภิกขุนีนโมวาโทปนะอิธานิตาสังนติตายนติอิติกะสารโนกาสานังอุปกิจานังกตตานิการโนกาสานังอุปกิจานังปกติยังปรินิธิตตาเอวันตังนววิเอวันตังนววิทังอุปกิจจังปรินิธิตังโหตินิธิเตจะอุปกิจเจสเจโสทิวโสจตุทัสสีปัณณรสีสามัคคีนปัญญาตาโรยะถาชะอุโปสโถปัณณระโสยาวติกาจะภิกขุกัมมปตาสังอุโปสถารหาจัตตารโรวาตโตวาอติเรกปกตตาปาราชิกังอนาปนาสังเคนวะอนุกิตาเตจะโขอัตถวาสังอวิชหิตวาเอกสีมายังทิตาเตสัญจะวิกาลเตสัญจะวิกาลโภชนะทิวเสนวัตถุสภาคาปติโยเจนะวิชันติเตสัญจะหัตถปาเสหัตถปาสโตภาหิการณวเสนวเชตโพโกจิวัจนียปุคโลเจนัตถิ เอวันตังอุโปสถกมังอิเมหิจติหิลักขเนหิสังฆหิตังปตะกลังนามะโหติกาตุงยุตตรูปังอุโปสถกมัสสปตะกลตังวิทิตวาอิธานิการิยมาโนอุโปสโถสังเคนะอนุมาเนตโพ
สาธุ
ทุติยัมปิปุจฉามิกติถาปาริสุทธาตติยัมปิปุจฉามิกติถาปาริสุทธา ปาริสุเทธายสมันโตตัสมาตุหิเอวะเมตังภาริยามิสัตตาธิกรณสมัฏฐานิธิตา อุทิฏฐังโขอายสมันโตนิทานังอุทิฏฐาจตารโรปาราชิกาธรรมา อุทิฏฐาเตระสะสังฆาทิเสสาธรรมา อุทิฏฐาทเวอนิยตาธรรมา อุทิฏฐาติงสะนิสักขิยาปาจิตติยาธรรมา อุทิฏฐาทเวนวุติปาจิตติยาธรรมา อุทิฏฐาจัตตารโรปาติเทสนิยาธรรมา อุทิฏฐาปัญจสตติเสขิยาธรรมา อุทิฏฐาสัตตาธิกรณสมัฏฐาธรรมา เอกกันตสาภะคะวะโตสุตาคตังสุตตปริยาปนังอานวัฏมาสังอุเทสังอาคัจฉติตถาสเพเหวะสมะเทหิสัมโมทมาเนหิอวิวัฏมาเนหิสิกิตพันติภิกขุปาติโมกขังนิธิตัง
สาธุ